ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นพฤติกรรมของหัวขโมยรายหนึ่งครับทันทีที่เห็นกล้องวงจรปิดเธอก็รีบตรงเข้ามาบิดกล้องลงทันทีหลังจากนั้นก็เดินไปหาทางเข้าที่ง่ายที่สุดแต่ประตูล็อกครับเมื่อเปิดประตูไม่ออกเธอก็เดินย้อนกลับมาที่เดิมแล้วก็บิดกล้องวงจรปิดลงก่อนที่จะเหยียบเก้าอี้และโต๊ะปีนเข้าไปด้านในของร้านกาแฟเมโซเมื่อเข้าไปข้างในได้แล้วหัวขโมยก็รีบหาจุดเก็บเงินทันทีแต่ระหว่างที่กำลังหาจุดเก็บเงินอยู่นั้นหัวขโมยก็เห็นกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งตัวแล้วก็เช่นเคยครับเธอบิดกล้องวงจรปิดลงจากนั้นก็ลงมืองัดตู้เก็บเงินจนขโมยเงินออกไปได้ครับแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้หัวขโมยได้ไปก่อเหตุอีกที่หนึ่งซึ่งพฤติกรรมของหัวขโมยรายนี้ก็เหมือนเดิมครับมาถึงก็มองหาจุดเก็บเงินก่อนและเมื่อหัวขโมยมองเห็นกล้องวงจรปิดก็หาอุปกรณ์มาดันกล้องวงจรปิดออกไปในองศาที่ไม่สามารถบันทึกพฤติกรรมของเธอได้ครับซึ่งครั้งนี้หัวขโมยก็ได้เงินไปอีกตามเคยครับ
งัดนู่นงัดนี่คือเราใช้เวลาจริงๆแล้วใช้เวลาแค่สองนาทีสามนาทีแค่นั้นเองครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าในหนึ่งสัปดาห์หัวขโมยรายนี้จะก่อเหตุถึงสามครั้งซึ่งทางผู้จัดการทั่วไปของร้านกาแฟเมโซได้สันนิษฐานว่าอาจเคยเป็นพนักงานของร้านกาแฟแห่งนี้มาก่อนเพราะในทุกๆวันเมื่อผู้จัดการร้านสรุปยอดขายประจำวันเสร็จก็จะนำเงินเก็บใส่ตู้เหล็กและล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นหนาก่อนนำไปฝากกับธนาคารในวันถัดไปและนี่เองอาจเป็นช่องทางให้กับหัวขโมยรายนี้ครับ
ตอนนี้คือหกที่ละสำหรับภายในภายในเดือนนี้ครับ
และนี่ก็เป็นครั้งล่าสุดที่หัวขโมยรายนี้ได้เข้ามาก่อเหตุคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับเหมือนหัวขโมยจะเห็นว่ามีผู้คนเดินผ่านไปมาเธอจึงทำตัวให้กลมกลืนเสมือนว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งของร้านซึ่งครั้งนี้ประตูทางเข้าไม่ได้ล็อกไว้ครับยิ่งทำให้น่าเชื่อว่าเธอเป็นพนักงานจริงๆแต่ในครั้งนี้เธอใช้เวลางัดตู้เก็บเงินนานกว่าทุกครั้งและยังมีท่าทีหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาเพราะเธอเห็นว่ายังมีผู้คนเดินผ่านไปมาอยู่ตลอดสุดท้ายหัวขโมยรายนี้ก็ไม่สามารถงัดตู้เก็บเงินได้ครับ
ถ้าเป็นยอดเงินเนี่ยเน็ตๆเนี่ยคือผมเอาเป็นประมาณคร่าวๆแล้วกันครับก็ร่วมร่วมร่วมแสนบาท
ต้องฝากเตือนภัยไปยังร้านค้าต่างๆที่เก็บเงินยอดขายไว้ที่ร้านในลักษณะนี้ครับเพราะบุคคลคนนี้อันตรายมาก